สวัสดีครับ กลับมาพบกับทัศน์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาลองทดสอบสินค้าตัวหนึ่งก็คือตัวไฟโบติกตัวนี้นะฮะว่าสามารถดักจับไขมันได้ประมาณไหนนะครับ ก็อันนี้เทียบเป็นนี่เลยนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นชั้นเหลืองๆด้านบนเนี่ย อันนี้คือน้ำมันพืชที่เทลงไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับไขมันที่เรากินเข้าไปในร่างกาย มันก็จะมีการลอยตัวอยู่ในร่างกายส่วนต่างลำไส้เป็นไขมันส่วนเกินแบบนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าในนี้เนี่ยที่เขาบอกว่ามีเรื่องของการช่วยดักจับไขมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนอกเหนือจากเรื่องของการ detox ลำไส้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาพิสูจน์กันพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวตัดก่อนปึ๊บ แล้วก็อันนี้เทลงไปนะครับ ในพวกนี้ก็จะเป็นพวกไฟเบอร์นะครับ แล้วก็สารสกัดต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะฮะ เทไปแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมหลักๆที่ทำหน้าที่ดักจับไขมันก็จะเป็นในเรื่องของพวกไคโตซานพวกกัวกัมอะไรพวกนี้นะครับ เราก็มาดูผลลัพธ์กันนี่เริ่มจับตัวแล้วโอ้โหถึงเขาให้มาเยอะมากเลยนะซองนึง อันนี้มันก็ให้มัน เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งจะสังเกตนะครับว่า ตัวพวกไฟโบติกเนี่ยมันเริ่มจับไขมันเป็นก้อนแล้วก็เริ่มเกาะตัวกันแบบนี้นะฮะ นะ เริ่มมีเป็นก้อนในวิดีโอเห็นอยู่ ก็จะเข้าไปดักจับไขมันส่วนเกินส่วนต่างๆในร่างกายเราในลำไส้อะไรพวกนี้นะครับไขมันส่วนเกินมาจากไหนก็มาจากอาหารที่ทานเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยแหละข้าวผัดเอยของมันของทอดลูกชิ้นขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงชาบูปิ้งย่างเบคอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีหมดนะครับเห็นไหมเริ่มจับแล้วเริ่มจับตัวกัน มันก็จะไป หุ้มไขมันส่วนเกินนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะตกตะกอนลงมาก็เป็นการขับถ่ายกลับมาของเสียกับจากร่างกายแต่นี้เป็นการจำลองภายในร่างกายเห็นไหมจับแล้วเสร็จปุ๊บ ลงไปเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมแต่มันก็ไม่ได้แบบลงไปทั้งหมดเมื่อกี้เห็นชั้นไขมันในตอนต้นวิดีโอนะครับลองย้อนกลับไปแล้วก็เทียบดูกันได้มันก็จะมีไขมันเป็นชั้นหนาๆนิดนึงก็เนี่ยเข้าไปดักจับได้ประมาณส่วนหนึ่ง 40-50% แบบนี้แล้วก็ตกตะกอนลงมาเป็นแบบนี้เนี่ยครับนี่เป็นผลว่าส่วนผสมในนี้นอกจาก detox ลำไส้แล้วนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ยังสามารถดักจับไขมันได้ด้วยเหมาะกับคนที่ ต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือควบคุมร่างกายนะครับแล้วก็หรือว่าต้องการกำจัดของเสียในร่างกายพวกไขมันพวกนี้ด้วยก็ลองหาทานกันดูสำหรับตัวไฟโบติก1กล่องทั้งหมด10ซองเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับให้รู้สึกดีออกมาจากภายในลองดูนะครับ